สวัสดีค่ะวันนี้ทีมงาน Berded นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Berded กันนะคะ บนฝั่งของอุปกรณ์ระบบปฏิบัติการ iOS อย่างพวก iPhone iPad หรือแม้แต่ Apple M1 ที่อยู่บน MacBook ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะมาสาธิตกันเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว iPhone นะคะสำหรับวิธีการเริ่มต้นอย่างที่1เลยนะคะ ก็คือเข้าไปที่ App Store นะคะ ตรงนี้ เมื่อเราเข้ามาหลังจากนั้นก็ให้ทำการกดค้นหา อย่างเมื่อกี้มีการกดค้นหาไปแล้วก็คือคำว่า Berded ภาษาไทยนั่นเองค่ะ หรือจะค้นหาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เช่นกัน ก็คือ BERDED นั่นเองค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแอป Berded ของเราขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสำหรับ ท่านที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Berded ของเรามาก่อนเนี่ย จริงๆจะขึ้นเป็นคำว่า get หรือในภาษาไทยคือคำว่ารับนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มนั้นได้เลยสำหรับอันนี้ก็คือมีการติดตั้งมาก่อนแล้ว แล้วก็จะแสดงเป็นรูปของก้อนเมฆแล้วก็ลูกศรชี้ลงค่ะ ก็ให้เรากด เพื่อทำการติดตั้งได้เลย ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะในการทำการติดตั้งนะคะ โอเค เมื่อติดตั้งสำเร็จก็กด Open หรือกดเปิดได้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ว่าต้องการให้แจ้งเตือนจากแอปของเราหรือเปล่า อันนี้ก็คือแล้วแต่การยินยอมของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Berded เพื่อให้คุณสามารถ ติดต่อ ร้านค้าแล้วก็เลือกดูเบอร์โทรที่ต้องการได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะสำหรับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ LINE @Berded นะคะ หรือในส่วนของรายละเอียดฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องติดตามกันได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ